สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอยู่กับช่องอจเอจีกันอีกแล้วนะวันนี้เราจะมา รีวิว เอ๊ะ แต่ ของที่เรารีวิวอยู่ไหน ต้องเรียกทีมงานขอของ ว้าว นี่ทุกคนเราจะมารีวิว Supertip Crayola เป็นอันนี้ก็เป็นปากกา marker นะคะแต่มันก็คือปากกากับไฮไลท์มา นี่อ่ะโอเคทุกคนอันนี้เนี่ยจะบอกนะว่ามันเป็น washable นะนี่ดูตรงนี้นะมันคือ washable washable คืออะไรล้างออกได้ฮะถ้าคุณจะไปอย่างเช่นแบบว่าไปนั่งเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็แบบว่าอยากจะเขียนว่ารักนะจุดๆๆเพราะว่าไม่อยากให้ใครเห็นอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนเราก็จินตนาการเลยนะนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เอาแบบว่าเหมือนแบบว่ากระดาษชุบน้ำแล้วกระดาษเปียกๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเช็ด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 ออกกำแพงก็เขียน
ลองดิลองดิ
ก็ลบ ออกนะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันก่อนว่าเป็นยังไงเพราะว่านี่ทุกคนอันนี้เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูด้วยว่ามันลบออกจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูว่านี่ทุกคนมันมีสีอย่างนี้ด้วยนะมันเดี๋ยวให้บุนะอันนี้คือ24นะทุกคน24เราสามารถ สั่งได้หลากหลายแล้วคนอันนี้คือเราสั่งมานะคะ ถ้าใครอยู่ที่ในเมืองในกรุงเทพอะไรอย่างนี้ก็จะแบบว่าที่แบบว่าประมาณเซ็นทรัล หรือไม่ก็ที่ ร้านขายเครื่องเขียนเนี่ยมีแน่นอนนะคะอันนี้เนาะอันนี้เราสั่งมาก็300กว่าบาทเอ้ยไม่ใช่ประมาณ300บาทนะคะตีเป็นประมาณละ300บาท อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูด้วยไปเลยค่ะ นี่ทุกคนอันนี้เราแกะมาแล้วนะนี่ทุกคนข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าฮะ
เตียวมาก
อ่ะนี่ทุกคนจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเป็นเรียงๆอย่างนี้ถ้าเป็น50สีจะมี2แถวถ้าเป็น100สีโอ้โหจะเป็นกล่องบิ๊กเบิ้มเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะลองทดสอบหยิบสักหนึ่งสีมาให้ดูหน่อยนะฮะนี่อาสีนี้แล้วกันเข้มดี นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นตรงนี้ตรงล่างก็จะเขียนว่า Crayola Supertip นะนี่เห็นไหมเห็นไหม
ซูมซูม
ไม่ต้อง นะฮะ แล้วก็ต้องดูฝาแต่ละฝาก็จะมีสีบ่งบอกเลยเห็นไหมมันก็จะง่ายในการดูนะฮะอ่ะจะดูพอเปิดออกมา ปึ๊บ มันก็จะเป็นหัวสามเหลี่ยมปลายแหลมๆนะซึ่งมันสามารถอะไรมันสามารถที่จะ เขียนทั้งเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ได้นะเดี๋ยวเราจะมาลองเขียนให้ดูนะฮะเดี๋ยวนะ นี่ทุกคนเราได้กระดาษมาแล้วเดี๋ยวเราจะลองเขียนให้ดูว่ามันเป็นยังไงที่บอกว่าเขียนทั้งหัวเล็กแล้วก็หัวใหญ่ได้อ่ะอย่างเช่นอันนี้เห็นไหมมันจะเป็นตรงแหลมๆตรงนี้นะทุกคนถ้าเขียนแบบนี้มันก็จะเป็นเส้นเล็กพอเราเอียงปากกานิดนึงก็จะเป็นเส้นใหญ่ให้ เรานี่ทุกคนนี่อ่ะลองเขียนอีกนะ
แล้วนี้ระบายสีได้ด้วยไหม
ได้ทุกคนมันสามารถระบายสีได้นี่อ่ะสมมตินะสมมติว่าเราเขียนนะสมมติเราเขียนว่า
นี่วาดแอปเปิลวาดแอปเปิล
อจ
E J
A J นี่ทุกคน สีเขาสวยนะ นี่ทุกคนนะที่บอกว่ามัน washable มันสามารถล้างออกได้ใช่ไหมทุกคน ที่มันสามารถล้างออกได้ดูนะฮะ เราก็จะเขียนใส่มืออย่างนี้เลย เขียนอย่างนี้เลย ถ้าเป็นสีธรรมดามันจะล้างไม่ออกแต่นี่เป็น washable ล้างออกจ้ะ เราก็จะเตรียมกระดาษทิชชู่ชุบน้ำ ทีมงานฮะ ขอชุบน้ำหน่อยฮะ โอ๊ยตายแล้วนี่นะ เราจะชุบน้ำ โอ้ไม่หกไม่หก
เนี่ย
นี่ไงทุกคน
ที่นอนใครนะ
เดี๋ยวเราก็จะเช็ดเช็ดเช็ดนี่ทุกคนมันจะล้างออก
ขอลองขอลองขอลอง
โอ้แต่แล้วมันขุยเยอะจ้า นี่
แล้วถ้าเราเขียนตรงหน้า
ก็ล้างออก
ขอลองลองลอง
เห็นไหมคะคุณคะมันสะอาดเหลือเกิน แกมาล้างออกก็ได้ คือทาง Crayola เนี่ยเขาเคลมมาว่า อันเนี้ยมันไม่มีสารอันตราย เพราะว่าอันเนี้ยเขาดังในฝรั่งต่างประเทศกันเยอะแล้วนะฮะเขาแบบว่ามีบางป้องกันสารอันตรายนะคะยังไงบ้างทุกคนสำหรับคลิปที่เรามารีวิวเจ้า Supertip Crayola ที่มันสามารถ washable ได้นะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมนะใครอยากเห็นตากล้องนะทีมงานคุณภาพ หัน มา ปอดอ นั่นคือผู้ใดกัน ฉันรู้ว่าหล่อนคือใครก็คือคุณมิ้นเองแปะช่องให้นะ ตึง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โอเค ตรงนี้แปะช่องให้นะโอเคเนี่ยฮะ มาถ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า